สวัสดีครับ ผมอาจารย์จินดา อาจารย์ประจำแผนกช่างยนต์ วันนี้จะมาสอนวิชาเครื่องยนต์ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ มาติดตามรับชมพร้อมกันครับ
นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ เราจะมาทำการเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของ wiring diagram นะครับของรถยนต์ตระกูล ISUZU นะครับ D-Max เครื่องยนต์ Common Rail รุ่นเครื่องยนต์คือ 4JK1 นะครับ เครื่องยนต์ขนาด 2,500 ซีซี ซึ่งในเอกสารประกอบการเรียนของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ใน classroom นะสามารถเปิดเข้ามาได้เลยที่ wiring diagram ISUZU Common Rail นะครับ รุ่น 4JK1 นะครับขีด TC หัวใจสำคัญเลยของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าหากเครื่องยนต์จะทำการสตาร์ทติดขึ้นมาได้นั้น วงจรสตาร์ทจะต้องทำงานก่อนเป็นลำดับแรก นะครับ เพราะฉะนั้นนะตัวของ วงจรสตาร์ทนะครับ คือเรื่องที่เราจะทำการศึกษากันในวันนี้นะครับ วงจรนี้นะครับคือวงจรสตาร์ทซึ่งนะมีอยู่ในใบงานที่เปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้แล้ว วงจรสตาร์ทนะครับ หัวใจสำคัญคือการทำให้มอเตอร์สตาร์ทเกิดการหมุนได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย นะ โดยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่วงจรกันว่าไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยจะวิ่งมายังตัวของมอเตอร์สตาร์ทได้อย่างไรนะครับ ส่วนประกอบหลักๆที่จะทำให้มอเตอร์สามารถเกิดการหมุนได้นะครับ ลำดับแรกเลย จะต้องมีตัวของแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะต้องมีไฟอย่างต่ำคือ 12 โวลต์นะครับ เพื่อให้เพียงพอต่อการจ่ายไฟให้กับตัวมอเตอร์สตาร์ทของเรา ครับมอเตอร์สตาร์ทอยู่ด้านล่างตัวนี้ นะสำหรับวงจรไฟนะครับ วงจรสตาร์ท ลำดับแรกนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยจะต้องมีวิ่งมารออยู่ไว้ที่ตัวมอเตอร์สตาร์ทอยู่แล้วนะครับหนึ่งเส้นสายไฟเส้นนี้ จะเป็นไฟ 12 โวลต์เส้นตรงนะครับ จากแบตเตอรี่จ่ายมารอยังตัวของมอเตอร์สตาร์ท แต่ยังไม่สามารถทำให้มอเตอร์เกิดการหมุนได้ ต้องรอการต่อของหน้าสัมผัสภายในก่อนนะครับ จุดนี้ ตัวชุดหน้าสัมผัสนะครับ จะมีการทำงานต่อวงจรไฟให้เกิดการหมุนของมอเตอร์สตาร์ทได้นั้น จะต้องอาศัยนะครับ อุปกรณ์ทำงานนะนั่นได้แก่ฟิวส์รีเลย์นะครับ ที่ทำการควบคุมการสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีฟิวส์และรีเลย์อะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง ในการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ตัวที่ทำให้เกิดการสตาร์ทได้นั่นคือสวิตช์กุญแจนะครับ ignition switch นะครับ ignition แปลว่าจุดระเบิดนะตัวย่อคือ IG นะครับ ไฟจะวิ่งมายังตัวของ สวิตช์กุญแจได้นะครับไฟต้องมีที่มาเอาเริ่มต้นครับไฟ 12 โวลต์จากแบตเตอรี่ จะถูกจ่ายมายังตัวของฟิวส์ตัวที่1นะครับ ฟิวส์ตัวนี้มีชื่อว่าฟิวส์ SBF1 นะครับหน้าที่ของมันคือเป็น ฟิวส์ main นะครับหรือเป็นฟิวส์หลักของรถคันนี้เลยขนาดเท่ากับ100 แอมป์นะครับตรงนี้ เมื่อไหร่ถ้าหากไฟจากแบตเตอรี่วิ่งเข้ามายังฟิวส์ main และสามารถ วิ่งผ่านฟิวส์นะครับ ลงมาได้ กรณีที่ฟิวส์ทำงานปกตินะครับไฟจากแบตเตอรี่จะวิ่งผ่านฟิวส์และ จ่ายต่อมายังฟิวส์ตัวที่2ฟิวส์ตัวที่2ได้แก่ฟิวส์ SBF9 นะครับเป็นฟิวส์ IG2 ขนาด 60 แอมป์ นะ ฟิวส์ SBF9 นะครับหน้าที่คือ IG2 ขนาด 60 แอมป์ และฟิวส์ main SBF1 ทั้ง2ตัวนี้นะครับหรือว่าในเส้นปะทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นะครับ เส้นปะตรงนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าฟิวส์ต่างๆที่เราพูดถึงเนี่ยมันถูกติดตั้งอยู่ที่ตัวของฟิวส์ relay box engine room นะครับแสดงว่าอยู่ที่ตัวของห้องเครื่องยนต์ นะ ถ้าหากเมื่อไหร่ฟิวส์นะครับมีปัญหาเราจะต้องทำการตรวจสอบที่ตัวกล่องฟิวส์ที่อยู่บริเวณห้องเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับ หลังจากนั้นถ้าหากฟิวส์ IG2 ทำงานปกติ ไฟจาก IG2 นะครับ จะวิ่งผ่านลงมายังขั้วสะพานไฟข้างล่างตรงนี้ก่อนจุดแรกตรงนี้จะเป็นจุดจัมป์นะครับ ไฟจาก SB F9 IG2 ขนาด 60 แอมป์จะถูกจ่ายมายังตัวแรกนะครับทางแรกด้านล่างตรงนี้คือตัวของ Starter Relay หรือว่า Relay Start นะครับไฟจะมารออยู่ที่หน้าสัมผัสแต่ยังไม่สามารถจ่ายมายังตัวของมอเตอร์สตาร์ทได้ จะต้องมีการสั่งสัญญาณจากตัวของสวิตช์กุญแจเสียก่อน นะครับ ไฟอีกหนึ่งทางนะครับก็จะวิ่งต่อมาเข้ามายังตัวของ สวิตช์กุญแจนะครับ เข้ามายังสวิตช์กุญแจขั้ว B2 นะครับตรงนี้จะเป็นไฟที่เลี้ยงระบบการทำงานนะครับ ส่วนตัวไฟที่ทำให้เกิดการสตาร์ทได้นั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับจะมีขั้ว ST อยู่ตรงนี้จุดหนึ่ง นะถ้าหากเมื่อไหร่เราต้องการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ไฟจากแบตเตอรี่จะต้องวิ่งมายังตัวฟิวส์ SBF5 นะครับซึ่งเป็นฟิวส์ IG1 ขนาด 40 แอมป์ตัวนี้ก่อน ไฟจะวิ่งผ่านนะครับวิ่งผ่านฟิวส์ IG1 หลังจากนั้น ไฟจะวิ่งต่อมานะครับ วิ่งต่อไปเข้าไปยังตัวของ สวิตช์กุญแจขั้ว B1 ครับ ตอนนี้มีฟิวส์3ตัวแล้วนะครับที่เกี่ยวข้องกับระบบสตาร์ท เมื่อไฟผ่านฟิวส์ IG1 เข้ามาแล้วนะครับขนาด 40 แอมป์เนี่ยไฟจะวิ่งมายังตัวของขั้ว ST ในขณะที่เราทำการบิดกุญแจไปทางตำแหน่งสตาร์ท เมื่อไหร่ที่เราทำการบิดกุญแจไปตำแหน่งสตาร์ทนะครับไฟจาก B1 จะวิ่งต่อมายัง ขั้ว ST ของสวิตช์กุญแจหลังจากนั้นไฟจะถูกส่งจ่ายต่อเข้ามายังฟิวส์อีกหนึ่งชุด นะครับ สังเกตได้ว่านะครับเส้นปะชุดนี้นะจะมีกรอบสี่เหลี่ยมเส้นปะอยู่ และจะมีเขียนอยู่ว่าเป็นฟิวส์รีเลย์ box cabin นะครับนั่นแสดงว่าฟิวส์ตัวใดก็ตามที่อยู่ในกรอบเส้นปะ นะครับตรงนี้จะถูกติดตั้งอยู่บริเวณตัวของห้องโดยสาร นะครับฟิวส์ C1 ตัวนี้ของเรานะที่อยู่ในห้องโดยสารนะครับ ฟิวส์ตัวนี้มีชื่อว่าฟิวส์ C1 เป็นฟิวส์ starter ขนาด 10 แอมป์ นะครับเป็นฟิวส์สตาร์ทขนาด 10 แอมป์อยู่ที่ตัวของ ห้องโดยสาร เมื่อไหร่เราทำการบิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทไฟจะวิ่งผ่านหน้าสัมผัสขั้ว ST และวิ่งต่อมายัง ฟิวส์ C1 หลังจากนั้นฟิวส์ C1 ที่เป็นตัวป้องกันการช็อตของระบบสตาร์ท นะครับถ้าฟิวส์ทำงานปกติ ไฟจะวิ่งผ่านฟิวส์มายังตัวของ Starter Cut Relay Starter Cut Relay หรือว่ารีเลย์ตัดการสตาร์ทตัวนี้นะครับในรถยนต์รุ่นเก่าจะไม่มี แต่ในตัวของ Isuzu ตัวใหม่ขึ้นมานะครับจะมี Starter Cut Relay ตัวนี้เพิ่มเข้ามาด้วยเพราะเนื่องจากเป็นการป้องกันการสตาร์ท โดย เหตุไม่ โดยที่เราเนี่ยนะครับไม่ได้ทำการตั้งใจให้เกิดการสตาร์ท เช่นกรณีที่ สตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จแล้วนะครับพลาดไปบิดกุญแจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะป้องกันตรงนั้นทำให้มอเตอร์สตาร์ทของเราเนี่ยไม่เกิดการ เสียหายได้ นะครับแต่ถ้าหากสำหรับการที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ครั้งแรกเมื่อเราบิดสวิตช์กุญแจมาที่ตำแหน่งสตาร์ทไฟจะวิ่งผ่านลงมายังตัว C1 หลังจากนั้นนะครับไฟจะวิ่งผ่านสะพานไฟหน้าสัมผัสแบบปกติปิด ของ Starter Cut Relay เนี่ยนะครับ Starter Cut Relay ตัวนี้เป็นหน้าสัมผัสปกติปิดนะไฟจะวิ่งผ่านได้ตลอดเวลา หลังจากนั้นนะครับ ไฟจะถูกจ่ายต่อมานะครับไล่ต่อมา จ่ายเข้าไปยังตัวของ รีเลย์สตาร์ท นะครับเข้ามายังขั้วของรีเลย์สตาร์ททางด้านขดลวด เมื่อไฟผ่านลงมายังตัวของขั้วขดลวดรีเลย์สตาร์ทแล้ว รีเลย์สตาร์ทสามารถลงกาวได้จะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำนะครับนี่ลงกาว เมื่อไหร่ที่เกิดการลงกาวเรียบร้อยแล้วนะครับขดลวดของรีเลย์สตาร์ทภายในจะเกิดการเหนี่ยวนำ ดึงหน้าสัมผัส ที่มีไฟจาก ฟิวส์ IG2 รออยู่เนี่ย ต่อให้เกิดการเชื่อมต่อของสะพานไฟ เมื่อเกิดการเชื่อมต่อของสะพานไฟนะครับ ไฟจะถูกจ่ายต่อลงมายังตัวของขั้ว ST ที่มอเตอร์สตาร์ท เมื่อไฟเข้ามาที่ขั้ว ST มอเตอร์สตาร์ทแล้ว ภายในตัวมอเตอร์สตาร์ทเองจะเกิดการเหนี่ยวนำนะครับของขดลวด ทำให้เกิดการ ต่อหน้าสัมผัส ภายในตัวมอเตอร์สตาร์ท ไฟจากแบตเตอรี่ที่มารออยู่แล้วจะวิ่งตรงต่อเข้ามายังตัวมอเตอร์สตาร์ท ทำให้มอเตอร์สตาร์ทของเราเนี่ยนะครับเกิดการเหนี่ยวนำ และเกิดการหมุนตัวของเพลาข้อเหวี่ยง นะครับ ตัวของเพลาข้อเหวี่ยงก็จะเกิดการหมุนเครื่องยนต์ก็จะเกิดการสตาร์ทขึ้นมาได้ นี่คือวงจรแรกนะครับวงจรสตาร์ท ซึ่ง หลังจากที่เครื่องยนต์ทำการสตาร์ทติดแล้วนะครับเมื่อเราปล่อยสวิตช์กุญแจมายังตำแหน่งปกติหรือตำแหน่ง ACC ที่ตำแหน่ง ACC ไฟจะถูกป้อนเข้ามา ทำให้ ไฟนะครับในตำแหน่งของการใช้งานเกี่ยวกับระบบปรับอากาศระบบอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ย นะครับฟิวจะมาที่ตัวของฟิว C12 นะครับไฟวิ่งมายังตัวฟิว C12 เป็นฟิวที่จุดบุหรี่หลังจากนั้นนะครับถ้าหากฟิวที่จุดบุหรี่ทำงานปกติ ไฟจะถูกจ่ายต่อลงมานะครับมายังตัวของ starter clutch relay ทางด้านขั้วขดลวด พอเราปล่อยสวิตช์กุญแจมาแล้วนะครับไฟที่เป็นระบบอำนวยความสะดวกเนี่ย เข้ามายังตัวของรีเลย์ตัดสตาร์ทด้วย เมื่อไฟเข้ามานะครับ จะเกิดทำให้ขดลวด ลงกาว หลังจากนั้นเมื่อขดลวดลงกาวแล้วนะครับ ก็จะเกิดการเกิดสนามแม่เหล็กขึ้น เมื่อเกิดสนามแม่เหล็กนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ หน้าสัมผัสปกติปิด จากที่ไฟเคยต่อไปได้นะครับมันจะเกิดการยกตัวเองออก ทำให้เกิดการป้องกันการสตาร์ทซ้ำนะครับ หลังจากเราสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วต่อให้เราบิดสวิตช์กุญแจนะครับพลาดไปอีกครั้งหนึ่ง ไฟก็ไม่สามารถผ่านตัวของ starter clutch relay เพื่อไปยังรีเลย์สตาร์ทได้ เป็นการป้องกันการสตาร์ทซ้ำซ้อนนะครับ และนี่คือวงจรสตาร์ทนะครับใบงานที่1ของเรา นะเกี่ยวกับการตรวจสอบวงจรสตาร์ทซึ่งถ้าหากนะครับ วงจรสตาร์ทไม่สามารถทำงานได้ เราก็ต้องมาตรวจสอบฟิวส์นะครับและรีเลย์ที่เกี่ยวข้อง สรุปฟิวส์และรีเลย์ที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้าง นะครับ1ฟิวส์ SBF1 นะครับเป็นฟิวส์ main ขนาด 100 แอมป์ นะครับ ฟิวส์ SBF1 เป็นฟิวส์ main ขนาด 100 แอมป์ตัวแรกที่เราต้องตรวจสอบ ฟิวส์ตัวที่2ฟิวส์ SBF9 เป็นฟิวส์ IG2 ขนาด 60 แอมป์ ตัวที่3ฟิวส์ SBF5 เป็นฟิวส์ IG1 ขนาด 40 แอมป์ ฟิวส์3ตัวนี้จะถูกติดตั้งอยู่บริเวณตัวของ ห้องเครื่องยนต์นะครับ เพราะนั้นต้องไปหาให้ถูกต้องนะครับ หาเทียบฝาครอบให้เจอและตรวจสอบ หลังจากนั้น นะครับ จุดที่ต้องตรวจสอบต่อมานะครับ ถ้าหากฟิวส์ของ ตำแหน่งติดตั้งที่ห้องเครื่องยนต์ทุกตัวทำงานปกติฟิวส์ไม่ขาดไฟต่อได้นะครับ เราต้องมาตรวจเช็คตัวของฟิวส์ที่เป็นฟิวส์ C1 Starter ขนาด 10 แอมป์ นะครับ แล้วก็ฟิวส์ซิก้า C12 ขนาด 15 แอมป์2ตัวนี้ด้วย นะครับ เพื่อ ถ้าหากเมื่อไหร่ไฟออกจากตัวของ ชุดฟิวส์หลักมาได้แล้ว เข้าสวิตช์กุญแจแล้ว นะครับ ไฟจะต้องออกจากสวิตช์กุญแจมาอย่างตัว C1 ด้วย ถ้าหากฟิวส์ทั้ง 5 ตัวนี้ทำงานปกติ นะครับ เช็คแล้วไฟออกมาจากขั้วของฟิวส์ C1 มายังตัวของรีเลย์ตัดสตาร์ทได้ ตัวถัดมาที่เราต้องตรวจสอบก็คือตัวของรีเลย์ นะครับ รีเลย์ตัดสตาร์ทนะที่เราต้องทำการตรวจสอบรีเลย์ตัดสตาร์ทก็จะถูกติดตั้งอยู่ที่ตัวของ ห้องเครื่องยนต์เช่นเดียวกัน ถ้ารีเลย์ตัดสตาร์ทหน้าสัมผัสปกติปิดทำงานเหมือนเดิมนะครับทำงานปกติ ต่อสะพานไฟได้ตลอด แต่เครื่องยนต์ยังไม่ติดอีกตัวสุดท้ายที่ต้องตรวจสอบครับ คือตัว starter relay หรือรีเลย์สตาร์ทของเรา ตัวนี้ เพราะฉะนั้นในการทำงานนะครับในการตรวจสอบวงจร ระบบสตาร์ทนะครับ ตัวที่เราจะต้องตรวจสอบ มีฟิวส์ด้วยกันทั้งหมด 5 จุด นะครับ รีเลย์อีก 2 ตัว นะครับที่จะต้องใช้ในการตรวจสอบวงจร นะในกรณีเครื่องยนต์ทำงานสตาร์ทไม่ได้
ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ